เจริญพรลูก มีคำถามถามว่าถ้าเราถูกญาติเบียดเบียนจะรักษาใจอย่างไร แม่บอกได้เลยลูก เป็นเพราะว่าจิตของลูก มันขาดเมตตา คือการให้อภัย ขาดความกรุณาที่จะคิดเกื้อกูลสงเคราะห์เครือญาติ และ ขาดมุทิตาจิต ในการที่เขาได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ และก็ได้เป็นญาติเรา ลูกขาด อุเบกขาในการวางใจเป็นกลาง เมื่อเห็นคนเหล่านั้นไม่ทำในสิ่งที่ลูกคิดว่าควรจะทำ ลูกขาดพรหมวิหารสี่ ใจลูกมันเลยแห้งแล้ง เมื่อครั้งอดีตที่แม่ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม แม่ก็เคยคิดอย่างลูกแหละ แต่เมื่อแม่มีดวงตาเห็นธรรมแล้ว แม่ ได้โอกาส ฟื้นกลับมาในโลกมนุษย์ใหม่ 30 กว่าปีที่ผ่านมา แม่ ขอบคุณทุกๆคน และพยายามที่จะบอกตัวเองว่าเราโชคดี โชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ 2 ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา 3 มีโอกาสได้เป็นผู้ให้ ช่างโชคดีเสียเหลือเกิน ขอให้คำถามคนที่ถามมานี้ คิดได้ และลูกจะรู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครเบียดเบียนเรา ไม่มีใครทำร้ายเรา แค่เพียงเราต้องมีสติให้มากพอ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ ช่วยไม่ได้รักษาใจให้ดี วางใจเป็นกลาง กับโลกธรรมแปด เพราะ ญาติเราบางคนอาจจะยังไม่มีคุณธรรม หรือเขาอาจจะขาดสติไปชั่วครั้งคราว เวลาที่เขาทุกข์ เขาก็จะแสวงหาคนที่จะช่วยเขาดับทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่า มันเป็นวิธีการของหลายๆคนที่ยังไม่รู้ และยังช่วยตัวเองไม่ได้ แต่สมเด็จพ่อบอกว่าที่ทุกข์เพราะใจ ก็เมื่อรู้ว่าใจทุกข์ ก็จงกลับมารักษาใจ ภาวนาให้ที พอใจของเราเข้าฌานได้ จนพระปิติเกิดแล้ว เดี๋ยวปัญญาญาณมันจะเกิดเอง และเราก็จะรู้วิธีการแก้ทุกข์ให้กับตัวเองได้ และรู้วิธีที่จะแก้ทุกข์ กับญาติหรือกับเพื่อนมนุษย์ที่เข้ามาหาเราได้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้อง ให้เรื่องทรัพย์สินเงินทองก็อย่างเดียว แค่รอยยิ้มและกำลังใจ ไม่ดูถูกเกียดหยามเขา ให้เขาใจเศร้าหมอง ก็เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เช่นกันนะจ๊ะ คนดี